สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจออะไรครับผมเนาะ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ คนบุรีรัมย์ครับ มาชมบรรยากาศครับพี่น้องพวกเราครับ วันนี้กับวันที่พายุจะเข้าครับ บรรยากาศหนาวๆ พร้อมฟ้าครึ้มๆ พี่น้อง มาดูบรรยากาศพี่น้องพวกเราครับ หาปลากันนะ ก็ว่าเร่งๆ หาหน่อย เพราะช่วงนี้จะปิดเนี่ย จะลดการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็มาเจอเนี่ย ทีมงานครับผม หมานจริงๆ นี่วันนี้เพราะว่าเพิ่งมาสองแห ขออนุญาตนอน นี่ฮะ ได้สองแหครับผม เตรียมน้ำแข็งมา 5 กิโลพี่น้อง วันนี้น่าจะได้เยอะ เมื่อวานได้มาไหม
มาค่ะ
ได้ไหม ได้เยอะนะ
เต็มได้ 10 โล
ว้า เมื่อวานน้องบอกว่าได้ 10 กิโลครับนี่ฮะ ไม่ธรรมดาครับผม ของจริงอยู่นี่ครับ โอ้ บรรยากาศยังครึกครื้นกันเลยครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศยังสนุกสนานกันเลย ว้า นี่ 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 เจอกันอีกแล้ว ย่า โอ้โห พี่น้องครับ นี่ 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 โอ้ แสดงว่าเจ้าเดิม โอ้ เอาเลยครับป๋า เป็นตาแซ่บเลยเนาะ นี่ครับ ขออนุญาตด้วยนี่ อร่อยมากเลยครับผม กินบนประตูน้ำ หาบรรยากาศนี้ไม่ค่อยมีพี่น้อง อยู่ดีๆ คนเราไม่มาหากินแถวนี้แล้วเนาะ นอกจากมาหาปลา โอ้ ปลายังคงเยอะแยะมากมายเลยเนาะ โอ้โห นี่เนาะ สุดยอด สุดยอด มาปั๊บก็เจอของดีเลยพี่น้อง เอาเร็ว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  หารีบเอาออกครับพี่น้อง จะได้รีบไปหว่านอีก โอ้โห เนาะ ดู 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 สุดยอดครับ <laughs> หมานจริงๆ ครับพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ปลาเป็นตันแล้วมั้งพี่คนนี้นี่ ผมมาเจอแต่ละครั้งแต่ละช็อต โอ้ ไปหว่านตรงไหนพี่ ข้างในนี่บอก เมื่อกี้ มาข้างล่างนั่นนะ
หว่านตรงนี้เลย ข้างนอกเลย เขาไม่ให้หว่านหรอก ขโมยเขาหว่าน
เย้ ขโมยทำไมนะ เขาวันหยุด วันหยุด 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 ไม่เป็นไร
วันหยุดเลยขโมยได้
แค่หาปลาเนาะ เออ พูดออกสื่อได้หรอก นี่ครับ โอ้ เขากลัวเราตก เขาไม่ได้กลัวเสียดายปลาหรอก โอ้ เนาะ
หว่านยากด้วยนะครับ
ฮะ
คนรู้จักหว่าน
เออ เดี๋ยวลงทั้งคนเนาะ โอ้โห พี่น้องเนาะ รอบนี้น่าจะเป็น 100 ตัวครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูไอ้หนุ่มครับผม เนี่ย ไอ้หนุ่มหน้ามน เมื่อวานได้ 10 กว่าโล ดูรอบนี้สิ เป็นยังไง โอ้ อ่ะ เราไม่กล้าก้มลงไปพี่น้อง ปลาลาย นี่ โอ้โห ยังได้ครับพี่น้อง ยังได้อยู่ ถือว่าโอเคเนี่ย รอบนี้ครับ เซิร์ฟเซิร์ฟครับผม
เมียท้อง เมียท้องพี่
ฮะ
เมียท้อง
เมียท้องเลยได้ดี ครับ เมียท้องเลยหมาน อ๋อ เป็นอย่างนั้นบ่
ยัง
ยังบ่ <laughs> นี่ขนาดยังครับพี่น้อง โอ้ เนี่ย ร่วมด้วยช่วยกัน น้องก็มาช่วยพี่เขาว่างั้น มาช่วยกัน กำลังใจเขาดีครับผม ทำให้เขาได้ปลาเยอะเนาะ <laughs> หาปลา 2-3 วันนี้น่าจะได้เป็นตันละมั้ง สองคน <laughs> ถึง เร่งหา เร่งหาครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะปิดประตูน้ำช่วงนี้เนาะ รอบนี้ถือว่าได้ 20 กว่าตัวพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ โอ้ แต่ถ้าทางนู้นนะครับ นู่นนะ มันเยอะ ต้องขนาดต้องกวาดนะพี่น้อง อ่ะ เราเสร็จก่อน เราจะไปหว่านก่อนครับ เราเสร็จก่อน เราได้น้อย แต่เราได้ลงครั้งที่สองครับ นี่ ให้มาดูซะมั่งเนาะ ใครเป็นใครนะพี่เนาะ <laughs> ดูสิครับ ถึงขั้นต้องเอามือกวาดกวาดกวาดครับพี่น้อง ไม่ธรรมดานี่ฮะ ถ้าจับเป็นตัวมันช้าว่างั้น ผมนึกว่าแต่เขาไม่หาแล้ว ผมก็เลยขับรถมาดู
หาจนน้ำปิด
เออ หาจนปิดเลยเนาะ เมื่อวานผมก็มาอยู่แป๊บ
ๆ ได้ ได้ก็หว่าน
หว่านไปเนาะ เอาจนเขาปิดเนาะ นี่ฮะ
ยังไม่ปิดง่ายครับ
ไม่ปิดง่ายใช่ไหม อาจจะได้มาเรื่อยๆ นี่ นี่ พี่น้องดูนะครับผมเนี่ย วันนี้จะซื้อไป 2 กิโลก็ได้วันนี้เนาะ ครับ ช่วยอุดหนุนพี่กันหน่อย เพราะว่าอร่อย ตอนนั้นผมไปเอาไป นี่ดูพี่น้อง แจ๋วแจ๋วเลยครับ นะ มาแล้วจะซื้อไปฝากญาติพี่น้องครับผมเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บครับ เอาไปก้อย ก้อยอร่อยเนาะ ดูครับ โอ้ วันนี้อุปกรณ์หลากหลายมากครับ อันนั้นเขาเอาปลาหรืออะไรโยนน่ะ ปลาบ่ นั่นขาวๆ นั่น โอ้ ไม่ใช่เนาะ ให้เห็นของตัวเอง อ๋อ
ว่าตัวโลนี่ตลอดเลย
น่ะ นี่ คนนี้เขาบอกว่าไม่ได้เอาเยอะ เล็กสั้นขยันซอย ใช่ไหม ลงบ่อยๆ ก็ได้เยอะเอง นี่ธรรมดาที่ไหนครับผม อ่ะ พ่อลงครั้งหนึ่ง แต่เราลง 10 ครั้ง เราได้เยอะกว่า อ่ะ รอบนี้ครับ เอาไปล้าง เอาแหลงไปล้าง โอ้ ได้สองตัวพี่น้อง <laughs> ได้อยู่นั่น สองตัว เราก็จะให้เห็นบรรยากาศเรื่อยๆ ครับเนาะ สนุกสนานครับ บางคนชอบดูพี่น้องหาปลากัน วันนี้จะไม่พูดเยอะครับ ปวดคอแล้ว ไอ้วันที่ได้เยอะได้กี่โล ไอ้ที่ได้เยอะๆ นั่นน่ะได้กี่โล
ได้ 10 โล
โอ้ ได้เยอะมากเลยครับผม เมื่อวานหว่านตรงไหน ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ฝั่งโน้นเนาะ เมื่อวานก็ได้ 10 กว่าโลครับ ไม่น้อยครับพี่น้อง ตอนนี้ผู้ชมก็เยอะครับผม คนหาก็เยอะ มีความสุขด้วยกันครับพี่น้องนะครับ ดูบรรยากาศครับ เหมือนงานช้างครับพี่น้อง นี่ฮะ บรรยากาศเหมือนงานช้างเลย ไม่แน่ว่าปล่อยน้ำอาจจะปล่อยไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ ระบายไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าน้ำยังเยอะอยู่ ระบายไปเรื่อยครับ ปลาก็มา พี่น้องเราก็ได้มีโอกาสได้หาปลากันครับเนี่ย ให้ดูครับ นั่งเรียงรายกัน มีความสุขสนุกสนานกันไปครับ แล้วแต่ความถนัดครับ อุปกรณ์ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ นี่ครับ บอกไงฮะ ผู้ใหญ่เนี่ย คนตัวใหญ่ครับ ลงไปหนึ่งรอบครับ แต่ว่าไอ้น้องเนี่ยไป 10 รอบแล้วครับ แรงดีไง ขยันเหลือเกินครับ ขยันโยน รีบเอาขึ้นมาทีละ 10 ตัว 10 ตัว เนี่ยฮะ สุดยอดเลย นี่ธรรมดาที่ไหนเนาะ
ไปเลี้ยง ปล่อยไปปักข้างบน
เออ นี่ ใจดีต่างหาก ธรรมดาที่ไหนครับนี่ฮะ นี่แค่อายุขนาดนี้นะครับ เนาะ หว่านทีละ 10-20 ตัว อนาคต ปลาแถวสุรินทร์นี่หมดไปเยอะแน่นอนนะครับคนนี้ <laughs> อันนี้เขาปล่อยลงไปในหนองบ่ ในอะไร ในลำใช่ไหมครับ โอ้ มาแล้วพี่น้องนี่ฮะ ไปจอบมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ไปแป๊บเดียวครับ เอาขึ้นมาแล้ว เอาไปครับ เต็มแล้วบ่ โอ้ ได้เต็มแล้ว กลับบ้านที่แล้ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว เอาไปเก็บก่อนครับ เพราะว่าเอาปิกอัพมา โอ้ ธรรมดานี่ ของจริงคือของจริงพี่น้อง อู้ เนาะ นี่ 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 โอ้ สุดยอด สุดยอดนะ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้ครับ ถึงจะอยู่ตรงไหนก็ใช่ครับ ถ้าคนหมานมันก็หมานมายังครับนะพี่น้องเนาะ คนจะดวงดี คนจะโชคดี อยู่มุมไหนก็ได้ครับ กราบซ้ายกราบขวา เนี่ยฮะ แล้วแต่ดวง ดูครับ ดูครับ ฝั่งนู้นครับ โอ้ ปลาไม่รู้จะหมดจริงๆ ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนี่ปลามหาศาลนะ มีปลาเยอะมากครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่ฝีมือนะ มันก็ต้องมีฝีมือด้วยพี่น้องเนาะ รู้ว่าปลาจะมาตอนไหน ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาหว่าน ไอ้ผมนี่ไม่เป็นครับพี่น้อง คุยเป็นอย่างเดียว อย่างนี้สดจริงๆ ครับเนี่ย สวยเนาะ ปลาสวย ปลาสวย ตัวน้อยๆ แหเราถี่บ่ แหถี่เนาะ ดูครับ ดูปลาแต่ว่า โอ้ เนาะ
เห็นแล้ว ขาด ขาดจนหว่านแล้ว
อ่ะ อันนี้ใหม่บ่
อันนี้เก่า
เอาตัวใหม่หรือตัวเก่าเนี่ย
นะ เก่าเหมือนกัน
ไม่ใช่ตัวนั้นใช่ไหม
ไม่
อ๋อ แหม เสียไปอันหนึ่งแล้วพี่น้อง สองเลยไหม <laughs> เออ นี่ฮะ ช่วยกันปลดเร็ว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  อ่ะ ถ้ามาคนเดียวนี่ลำบากครับผม กว่าจะปลดเสร็จเนี่ย คนอื่นเขาไปหว่านนี่แล้ว ทางนู้นเหมือนกันครับ ทางคุณพี่ทางนู้นก็ช่วยกันปลดครับ เร่งมือปลดเลย เมื่อกี้ก็ทีมงานเอาปลาขึ้นไปเก็บแล้ว ดูครับเนาะ ดูหลายๆ คน ดูหลายๆ ทีม ว่าไงไอ้หนู ว่าไง ได้ไหม มา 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 เอาแล้ว ขึ้นมาตัวเปล่าครับรอบนี้ ไม่เป็นไร แรงยังเยอะ โอ้ย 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 เอา เร็ว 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 แหม เร่งเขาด้วยครับ <laughs> โอ้ สุดยอดเลยเนาะ แจ๋ว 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 ดูอะ รอบนี้มาเป็นกิโลครับ แต่ออกครั้งครับพี่น้องเนี่ย คือจะหาวิธีคือเอาลงให้ลงพื้นก่อนเนาะ เพื่อที่จะโกยเข้ากับไอ้กระติกครับพี่น้อง แต่มันจะได้เร็ว ถ้าเราเก็บทีละตัวทีละตัวเลยจะลำบากครับเนี่ย เทคนิคครับ มันเหนื่อยพี่น้อง ไม่ใช่สนุกนะ ได้เยอะเก็บออกยากครับ เหนื่อยเยอะเนาะ เมียด่าไหมนี่ ก็ไปเยอะแล้วก็กว่าเขาจะทำขี้เสร็จ คือขายอย่างนี้เลย
ขายอย่างนี้เลยนะครับ
ขายอย่างนี้เนาะ ถ้าขาย ถ้าให้ เอาเจคนนี้ เอาไปเก็บแล้วใช่ไหม ในรถปิกอัพเลยได้ครึ่งถังยัง
ยังค่ะ
โอ้ เนี่ยมี
ได้ปลาเนี่ยประมาณ 2 โล 3 โล
อ๋อ มีการไม่เอาไว้ในนี้เยอะครับ เผื่อคนเขาเห็น
ไม่ มันเน่า
อ๋อ เน่าเหรอ
แต่ว่ามัน
อ๋อ เย็นไม่ถึงใช่ไหมพี่ อ๋อ ก็เราไปใส่ถัง เอาไปไว้ในถังใหญ่เนาะ ได้ครับผม อันนี้จะซื้อปลาไปฝากญาติพี่น้องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดประตูน้ำไม่ได้กิน ปลาธรรมชาติ ปลาอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับ ก็เรามาหลายคลิปแล้ว เราจะซื้อกันทุกๆ คนนะฮะ ถ่ายเขาหลายคลิปแล้ว <laughs> อุดหนุนกันหน่อยครับ แจ๋วแจ๋ว เอ้า ทางนี้ทำอะไรแล้วนี่ ได้เยอะไหมพี่ เดี๋ยวครับ คลิปหน้าแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันต่อครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกเครื่องมือหนึ่งครับผม สวัสดีครับ